ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yelly Yogurt Station สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Yelly Yogurt Station นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำ Pop It กันนะคะ เรามี 3 อันค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะถามนะคะว่าซื้อที่ไหนเนี่ย ซื้อใน Shopee ได้เลยนะคะ
Shopee ค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นรูปไดโนเสาร์นะคะ ดูค่ะ อันนี้นุ่มนิ่มไหมคะ แล้วมันมีกระเป๋า Pop It ด้วยนะคะ
แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อค่ะ
นี่ค่ะ มียูนิคอร์นด้วย ต่อไป นี่ค่ะจะเป็นอันใหญ่นะคะ อันนี้จะเล่นได้สองคนค่ะ นี่ค่ะ นี่
ต้องมีลูกเต๋าด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็นี่ไงลูกเต๋า
โอเค
สองอัน
ก็เมื่อกี้เจ๊ไม่ได้หยิบอะ
ต่อไปนึงนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ น้องรีบไปเจอโตะวาง
เอาเหมือนในคลิปนั้นอีกละ คลิปแกะสลัก
แกะสลักเราเพิ่งทำไปเมื่อวานเองค่ะ
เมื่อวานตอนกลางคืนนะคะ
อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ ถ้าใครจะไม่รู้จะดูคลิปนี้ก็รู้ได้เลยนะคะ มา น้ำมา
เดี๋ยวกดให้มันเท่ากันก่อน มา
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเป่ายิงฉุบกันก่อนค่ะ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ โอเค เจ๊กัน แล้วก็เอาสองอันนี้มากำๆนะคะ หลับตาด้วยดีกว่า แล้วก็ถ้ามันหล่นเท่าจำนวนเท่าไหร่ก็เอามาบวกกันนะ อันนี้ 4 กับ
3
4 กับ 6
4 กับ 6
6 แล้ว
หนึ่ง สอง สาม
10 เจ๊ได้ 10 ถ้าครบสองแถวแล้วเนี่ย ก็
กดปุ่ม
กดปุ่มใหญ่ฝั่งของฝั่งตัวเองค่ะ ฝั่ง หนึ่ง สอง สาม ห้า หก
ของน้อง น้อง 10
10
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เจ๊ได้ 6
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า หก เหลืออีกสี่ปุ่ม อุ้ย
ของน้องไปไหนนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ น้องเจอแล้ว
โอเค
ไป ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
ห้า หก เจ็ด
เจ็ด
หนึ่ง สอง สาม
ขยับไปไหนดิ
ห้า หก เจ็ด น้องเหลืออีกสามปุ่ม จะหมดแถบหนึ่งละ ห้ากับสาม
สี่กับสาม เจ็ด
แปด อ๋อ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
สี่กับห้า
สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่กับสาม สี่แล้ว หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า น้อง
เหลืออีกหนึ่งปุ่มค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ไม่ใช่อีกหนึ่งปุ่มแล้วหมดนะ
สี่ ห้า หก
อีกหนึ่งปุ่ม
แปด เก้า
ก็เหลืออีกแถวหนึ่ง แล้วก็มีอีกสองแถวนะ
มาเจ๊ เจ๊ดิ เจ๊ ของเจ๊
หกกับหก 12
12
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
สาม หนึ่ง
12 เลยมาแถว
เจ๊ชนะแน่เลยฮะ สองกับสาม
ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หกกับสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เก้า
แปด
หนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หก
หนึ่ง สอง สาม สี่
แปด หนึ่ง สอง สาม
เจ๊ชนะ
เจ๊ได้ห้าเองยังไม่ถึงแปดเลยห้า
มา
หก เจ็ด
อันนี้ก็เล่นตามสบายเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องมีกฎอะไรเลย
เมื่อคืนเล่นก็เจ๊ก็ชนะอีกแล้วแหละ ออกเหมือนเดิมด้วย เจ๊ออกกรรไกร น้องออกกระดาษ
เดี๋ยวกดให้ดูนะ แต่อันนี้มันก็จะแข็งนิดนึงนะคะ ขอเล่นอันนี้บ้างเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
กดดีกว่า
เพื่อนๆอย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้เลยนะคะ
Pop It ช่วงนี้มันก็น่าจะไม่ฮิตแล้วนะคะ ตอนนั้นมันฮิต ฮิต แต่เราเพิ่งมานึกขึ้นได้นะคะว่าทำคลิปนี้ก็เลยทำตอนนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ทำตอนที่มันฮิตนะคะ ซื้อตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว ซื้อตั้งแต่ตอนที่ถ่ายคลิปน้องบองอะค่ะ ตอนนี้มาฮิอิโนสุเกะอ๋อไม่ใช่
อิโนสุเกะนั่นมันหัว
วัวปลา
ชื่อเรื่องก็ชื่อเรื่องดาบพิฆาตอสูร
เนซุโกะ
เนซุเกะ
ค่ะ
เรื่องหลับพิฆาตอสูร
มามามานี่
น้องว่าอันนี้มันสนุกกว่าเล่น Pop It ยูนิคอร์นนะมัน
มัน
โ
พอแล้ว ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย